สวัสดีค่ะ วันนี้เรากินก๋วยจั๊บญวน ตีนไก่นะคะ สำหรับสูตรเฮ็ดให้เบิ่งหลายอย่างแล้วหลายสูตรแล้วพี่น้องก็ไปเลือกเอานะคะ เทคนิคต่างๆ วันนี้ก๋วยจั๊บญวนตีนไก่นี่ ใส่ต้นต้นดอกทานตะวันต้นต้นอ่อนทานตะวันเพาะเองนะจ๊ะ ปรุงก่อนค่ะ Jag äter klart, jag kan diska upp. Lämna det först kastun. บอกคุณยายว่าเดี๋ยวกินแล้วฉันสิล้าง เธอบ่ต้องเฮ็ด มาหันละ เพิ่นละรดน้ำต้นไม้แล้วแล้วมันจะสิไปอาบน้ำ เดี๋ยวสิไปบ้านคุณยาย เมียเก่าพ่อใหญ่ไปเก็บผักแอปเปิล ให้พี่น้องคนไทยเพิ่นมาเก็บเห็ดเก็บแบเพิ่นอยากกินเมื่อวานเก็บมาแล้วถุงหนึ่งมื้อนี้สิไปเก็บอีกเมื่อวานเก็บมาจากบ้านลูกชายบ่ใครงามปานใด สิเก็บอีกนะคะ มันหลายพันแต่ว่าของแม่ใหญ่มันงามมันสีเขียว มันออกแต่ละว่าแต่ละต้นเนี่ยแซ่บเบิดซุต้นมันออกส้มๆหวานๆอร่อยทุกต้น ก๋วยจั๊บเนี่ยจะขาดหอมเจียวมันจะบ่แซ่บนะคะต้องใส่หอมเจียวมันถึงจะอร่อย มื้อนี้ผักชีบ่ใส่บ่ใส่ผักส่งผักชีขึ้นฉ่ายก็บ่ได้ใส่ อันเพราะว่าจะใส่เป็นต้นอ่อนทานตะวันลงไปแทนนะคะ ปรุงให้ได้รสชาติก่อน แล้วก็น่ากินบ่ครับพี่น้อง แซ่บแล้ว ต้นอ่อนทานตะวัน ใส่ลงไป จานเอาไว้ใส่กระดูก นะ กินแบบนี้นะมันจังแซ่บ ผักปลอดสารพิษ ปลูกเอง ประหยัดได้ก็ประหยัด ตามประสาแม่ไหย่น้อยดอกค่ะ เอาหลายเพิ่นสิคิ้วข่อยอีกละ เดี๋ยวเขาจะเกลียดค่อยอีกแหละนะหาว่าค่อยพูดมาก แต่ก็อยากจะบอกว่าเพาะกินเองมันสะอาดและปลอดภัยและมันจะเพาะบ่ยากนำนะคะ มีให้ทั้งสองแบบ นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง อุ๊ยจะแซ่บค่ะมาเด้อค่ะ ปรุงแล้วเรียบร้อยเห็นบ่คะ ก๋วยจั๊บตีนไก่ ต้นอ่อนทานตะวันรสชาติกัดสะใจตามใจตัวเองจะกินนะคะอยากกินอะไรก็ปรุงไปเส้นก๋วยจั๊บแบบแห้งนะคะเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามแบบแห้ง ง่ายๆสไตล์แม่ไหย่น้อยค่ะลงมือลงไม้แล้วนะคะหิวแล้วนะจ๊ะ ตีนเน้นๆตีนเน้นๆนะจ๊ะ มาว่ะ เห็นแล้วใช่ไหมขอลงมือเลย จะแซ่บอีหลีได้พี่น้องพนะอ่อนอวดสวยเลย บ่บ่บ่ไม่ไงบ่ใส่ตอนที่ว่ามันออกอันตอนที่ว่าสิยกน้ำซุปออกนะ ตอนสิเทน้ำซุปใส่มันสิยุบโพดยุบโพดมันบ่แซ่บมันต้องแบบว่ากรอบๆจังซี้มันจั่งแซ่บผัก อืม แซ่บหลาย กรอบหวาน ผักนะ <laughs> อยากน้ำบอกพี่น้อง อืม จุดไฮไลท์ ตีน <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้องเลย อืม เสื้อใหม่ใส่มานี่ด้วยค่ะ จักสิเว้าหยังให้พี่น้องฟังเมื่อวานก็เว้าหัวข้อหนักไปแล้ว เสื้อใหม่นี่ของพี่อรุณีให้นะคะ อาจารย์ที่ อุดรเพิ่นสอนอยู่แถวทางอำเภอเพ็ญนะคะ เจอกัน ตอนแม่น้อยไปอุดร พี่เพิ่นก็ต้อนรับ ขับสู่ นะครับไปกินข้าว นะครับไปเที่ยว ไปฟังเพลง พี่เราบ่ดื่ม แต่เรามักม่วน พาแม่ไหย่น้อยไป เราว่าแต่ก่อนเราดื่มอยู่แต่หลังๆมาเราเซาดื่มมาหลายปีแล้ว แต่เราหักมักม่วนเราไปได้เราฮ้องเพลง เรามักฮ้องเพลงฟังเพลง ชอบ แต่ว่าบ่ดื่มแล้วซุมื้อนี้ ยังคิดถึงพี่เจี๊ยบอยู่นะจ๊ะ พี่เจี๊ยบอุดรนะคะ เขากลับไปกินข้าวนำกันหลายรอบ พากันไปตะวันแดง แม่น้อยไปวัดพื้นอยู่ตะวันแดง อุดร ฟ้าวสิแล่นไปหน้าเวทีหมอลำถูกใจ ผัดบ่ได้เบิ่งว่าพื้นอยู่อั่นในตะวันแดงอุดรมันละเป็นพักเป็นพักพี่น้องฟ้าวหลาย ก้าวขาพลาดไปเหยียบเอาหม้องข้อต่อมันพอดี โอ๊ย ตื่นเช้ามาบ่อยากสิลุกได้นะ เมื่อเห็นมันมืดเนาะไฟมันพอพุมพีพุมพีเนาะไฟยามเวลาเพลงมันหมดอันเพลงหมอลำมันหยังมามันก็สิเป็นไฟแสงสีเนาะมันก็แนมเห็นพอสลัวสลัวเนาะ พี่เจี๊ยบ พี่ตุ๋ย แล้วก็แฟนพี่เจี๊ยบเนาะค่ะ ใจดีใจดี ครับแม่ไหย่น้อยไปกินข้าวบ้าน เฮ็ดกับข้าวบักหลายว่ามันคนสิมาสามสิบคน <laughs> กินกันสามคนสี่คนหนึ่งพี่น้อง ก็มี แฟนคลับจากแมคโครอุดรนะคะ ทำงานที่อุดรธานีเนาะค่ะเพิ่นมา มาหาแม่ไหย่น้อยอยู่ข้างโรงแรมมานั่งกินกาแฟกันร้านกาแฟให้เป็นแฟนคลับแม่ไหย่น้อยอีก อืมก็เลยได้คุยกัน ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับในแมคโครอุดรนะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องแฟนคลับที่อยู่ในบิ๊กซีอุดรคือกันค่ะ ที่เพิ่นเบิ่งแม่ไหย่น้อยนะคะ เห็น อาของหลานดอกเว้าให้ฟัง เพราะว่าเพิ่นก็อยู่หันเพิ่น น้องชายอดีตสา เอิ่ม น้องสาวอดีตสามีเพิ่นเปิด ห้างอยู่ในแมคโครนะคะ โอ้อยู่ในบิ๊กซีนะ เพิ่นบอกให้ฟัง ว่าเห็นเปิดเบิ่งแม่น้อยตลอดยามนั้นเพิ่นยามไปของน้ำเห็นแต่แฟนคลับคนนี้เปิดเบิ่งคลิปแม่น้อยอยู่ เพิ่นเป็นแม่ค้านำกันล่ะค่ะอยู่ในข้างใน แม่น้อยได้ยินแม่น้อยก็ปลื้มนะคะฝากขอบคุณไปด้วยถ้าได้ดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้องเม่จาก อุบลอุตส่าห์ตีรถ จากอุบลมาอุดรเพื่อมาเจอแม่น้อยแค่สิบห้านาทีนะคะย่านบ่เจอแม่น้อยอีกย่านแม่น้อยขึ้นย่านแม่น้อยลงใต้แล้วก็จะกลับกรุงเทพแล้วก็จะกลับสวีเดนเลยค่ะนะ อุตส่าห์ตีรถจากอุบลเลยค่ะ ขับรถมากับหมู่ให้หมู่ข้ามา มาหาแม่น้อยในโรงแรม เอา ชุดมีมาให้ ชุดมีพ่อมือเป็นของแม่บ้านอุบล แล้วก็ ผ้าห่มที่แม่น้อยใส่ ที่แม่น้อยใส่ให้เพิ่นแล้วนะคะกับพ่อใหญ่ของแม่น้อยสีชมพูของพ่อใหญ่สีดำ ที่เขาไปเที่ยวเหนือวังสองสามอาทิตย์ที่แล้วนะคะเป็นผ้าห่มทอมือเหมือนกันค่ะ ของกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็ยังมีผ้าขาวม้าของพ่อใหญ่อีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับหลายๆคนเลยค่ะที่ให้มานะคะ พี่อ้อนนะคะพี่สาวที่อยู่กรุงเทพ อยู่เฮ็ดงานอยู่สุวรรณภูมินะคะ อันนี้มาสู่มือ <laughs> มาเช้านี่ก่อนสิไปเฮ็ดงานนี่มาหาเมียในก่อนแล้วเอากับข้าวเอาขนมมาให้แม่ใหญ่น้อยกับลูก เที่ยงก็มาอีได้ออกงานนะบ่ได้ออกงานได้พักเที่ยงออกจากสุวรรณภูมิมาหาแม่น้อยโรงแรมแม่น้อยก็ยังนอนกับบ่ได้ตื่นมามากินข้าวกินน้ำย่านน้องบ่ได้กิน หอบมาซื้อมาอันห่านใดว่าดังๆหอบมาสั่งมาให้กิน เบิ่งดูล่ะ สั่งมาให้ มาสู่มือเอาเรามาให้ เรานี่มือละลิตรสองลิตรสามลิตรมามาลางมือก็นั่งเฝ้ากันจนจนเดึกแฟนมันก็โทรนำก็พากันตัวกันบอกว่าจะตัวบอกว่าอยู่นำหนูโลดว่าซั่น ก็ฝากมื้อก่อนสิกลับก็ มาส่งแม่น้อยอยู่สนามบินนะคะ ฟ้าวมา มาส่งแม่น้อยมาฮอดก็ ฝาก เรดเลเบิลสองลิตรให้พ่อใหญ่ฝากเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้พ่อใหญ่นะคะ ก็มาส่งแม่น้อยอยู่สนามบินพร้อมนะคะพี่ออนพี่สาวใจดีมาก แล้วก็แฟนคลับอีกหลายๆคน รวมทั้งพี่ตุ้ยเนาะค่ะ พี่ตุ้ยที่อยู่สมุทรปราการที่แม่น้อยไปถึงไปถึงกรุงเทพมื้อแรก ลงเครื่องบินปั๊บกะ พี่ตุ้ยไปรับ ไปรับอยู่สนามบินเอารถไปรับเลย มาส่งโรงแรม ก่อนมื้อแม่น้อยสิกลับกะ เออ มารับแม่น้อยอยู่โรงแรมแล้วบัดมื้อต่อมาเฮาก็เอิ้นแอดมินในเพจมากินมากินลาบอยู่หน้าโรงแรมพี่ตุ้ยก็มาพานั่งหัว หัวหยอกกันหยอกกัน อันบ่ค่อยได้บ่เคยเห็นหน้ากันนะ มามาด้วยใจแม่น้อยก็พาอีกซุมหนึ่งไปไหว้ ไปไหว้พ่อรอห้าก็ไปนำกัน อันเหมารถแท็กซี่เขาบ่ไปเอิ้นแท็กซี่คันใดก็บ่ไปคันใดก็บ่ไปพากันได้ไปขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อรถฟรีแท็กซี่อีกหม้องอื่น ไหว้เสร็จแล้วก็สิได้แท็กซี่กลับมาป๊าดพี่น้องจะมันคักแน่ ตอนนี้ หนึ่งในนั้นเพิ่นก็อยู่ เพิ่นไปที่ อังกฤษนะคะ น้องนุชนะคะคนบุรีรัมย์ ตอนนี้ ไปท่องเที่ยวที่อังกฤษหกเดือน เพราะว่าเพิ่นมีแฟน ต่างชาติคือกัน ยังมีน้องอยู่หลายๆน้องที่อยู่สมุทรปราการเปิดร้านเสริมสวยอยู่นะคะ อีกหลายคนที่มาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันไปหน่อยที่โรงแรมนะคะรวมทั้งน้องนางเนาะคะ น้องสาวอีกคนนึงที่เพิ่นพาแฟนเพิ่นมากินข้าวกับแม่หน่อยนะคะหน้าโรงแรม ผู้เพิ่นให้ หม้อไฟ หม้อไฟมาชุดหนึ่งกับหม้อปาดแปะซะยังบ่ทันได้เฮ็ดกินจนสิเบิดหน้าร้อนแล้วพี่น้อง เมนูมันอังกัน อัง หลายโพดเมนูแม่ใหญ่น้อยผู้นั้นขอผู้นี้ขออันนั้นอันนี้ก็แปไปเอาอันนั้นก่อนอันนี้ก่อนหั่นนะ ปากเดียวผู้เดียวจักสิกินอันใดแน่ ช่วงนี้กำลัง สะสมเงินอยู่ สิไปซื้ออัน กำลังประหยัดหลายๆอย่าง เซฟนะคะเซฟเอารายได้เอารายจ่ายบางบางส่วนเซฟไว้สิไปซื้อเหล้า มาเฮ็ดค็อกเทลให้พี่น้องเบิ่งการเฮ็ดค็อกเทลมันต้องมีเครื่องผสมหลายอย่างเนาะ สิไปเรือนะคะเดี๋ยวสิไปเรือนำพ่อใหญ่อีกรอบนึงอยู่ ใจแม่น้อยอยากไปนอนค้างคืนในเรือ แล้วเที่ยวผับเที่ยวบาร์ พ่อใหญ่บ่มักบ่มักจั่งซั้น พ่อใหญ่มักไปเช้าแลงกลับ ไปกินข้าว ไปนั่งดื่มกันนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ซื้อของแล้วก็กลับ พ่อใหญ่บ่มักอันที่มันอึกกระทึกครึกโครม ก็เลยว่าถ้าซั้นฉันก็ไปนำเธอรอบหน้า รอบต่อไปฉันก็สิไปผู้เดียว ฉันฉันก็สิไปกับหมู่เด้อ ไปนอนค้างคืนว่าซั้น เพราะว่าเดี๋ยวหน้ามา หนาวมาหิมะมาก็บ่อยากออกหรอกค่ะ เพราะว่าย้าน ไปเที่ยวเรือหน้าหน้าหิมะ บ่เป็นท่าค่ะ อันตราย ขอบคุณทุกแรงจิตแรงใจที่ให้กำลังใจแม่น้อยมา ในต่างๆ แล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่บ่ยอมให้ออกสื่อบ่ว่าสิเป็นการอุดหนุนหลายๆอย่างเนาะค่ะ ในทุกๆด้าน บ่ว่าสิอุดหนุนแม่ไหย่น้อย เอ่อ เอ็นดูแม่ไหย่น้อย แล้วก็เอ็นดูไปถึงลูกแม่ไหย่น้อย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกหลายท่านที่บ่ให้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆแม่น้อยก็บ่มีหยังที่ที่จะจะตอบแทนพี่น้องได้ นอกจากคำว่าขอบคุณจากความจริงใจของเราสองคน และรวมทั้งลูกเต้าแม่ไหย่น้อยนำเนาะ เพราะว่าแม่น้อยก็ถือว่าเป็นตัวแทนของลูกทั้งสอง ส่วนเรื่องราวของลูกทั้งสองก็เหมือนอย่างที่บอกให้พี่น้องฟังแต่ว่า แม่น้อยก็บ่แม่นแม่ที่ดี แม่แม่น้อยเป็นแม่ที่บ่ดี เพราะบ่ได้บ่ได้เลี้ยงดูลูกในตอนนี้ ได้เต็มที่ได้ให้ลูกแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า เหตุผลของคนเป็นแม่แต่ละคนบ่เหมือนกัน อย่างของแม่น้อยก็พยายามเก็บไว้ก่อนนะนะให้มันพอให้มันนั่นให้ลูกจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าให้ไปกระจิกกระจอกมันก็มันก็บ่ได้เป็นอิหยังเกิดขึ้น เราก็พยายามแม่น้อยก็เซฟหลายๆอย่าง พยายามเก็บกำเก็บรอมหอมริบนะคะ ในส่วนที่เป็นของลูก ในส่วนที่เป็นของเรา ในส่วนที่เราหาความสุขนำ ในส่วนที่รักษาตัวเรา ในส่วนที่เราสิต้องเซฟไว้ เพราะเราอยู่ต่างประเทศ เราโตผู้เดียว เราบ่ได้มีพี่มีน้องอยู่นี่ อยู่นำพ่อใหญ่ก็อยู่ด้วยความรัก อยู่ด้วยความสงสาร อยู่ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ทรัพย์สมบัติก็เป็นของของเพิ่นบ่ได้เป็นของแม่ไหย่น้อย แม่น้อยบ่ได้ บ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในทรัพย์สมบัติของพ่อใหญ่ทั้งหมด เวลาเพิ่นอยากเป็นหยังไปก็เป็นของลูกเพิ่น แม่น้อยอาศัยตรงที่ว่าตอนที่มีชีวิตอยู่เพิ่นให้แม่น้อยเก็บในส่วนที่แม่น้อยได้แม่นแม่น้อยสิหาได้ของแม่น้อยห้าบาทสิบบาทแม่น้อยก็ได้เก็บ อืม แต่ว่าแม่น้อยก็บ่ได้เก็บทั้งหมดแม่น้อยบ่แม่นว่าเห็นแต่สิเอาอย่างเดียวนะคะ แม่น้อยก็ซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดสู่กันกินนำคือกัน ซึ่งเพิ่นว่าไม่ต้องซื้อหรอก เธอก็ไม่ค่อยมีรายได้ตอนนี้ แล้วบ่เป็นหยังดอก แล้วก็ซื้อบ้าง เพราะว่าฉันเอามาเฮ็ดคลิปเพื่อกับมันมีความละอายใจในตัวเองเนาะ เอามาเฮ็ดคลิปจังซี่ มันก็บ่ได้เอามากินแต่เฮาผู้เดียวจังซี่เนาะ แต่ก่อนเฮาก็บ่ได้มาซื้อของให้มันครบจังซี่หลายๆอย่าง เฮาบ่ได้ซื้อของที่มากินอีหยังเลิศเลอ perfect ถึงเฮาจะกินอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้ซื้อเครื่องปรุงมาใส่มันครบจังซี่นะ เฮาเอาส่ำเฮากินได้ แต่ตอนนี้เฮาเฮ็ดคลิปบางที่บางอย่างเฮาก็อยากเอามาเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่งว่าเออเฮ็ดจังซี่มันเป็นจังซี่ มันก็ต้องรวมเงินเฮานำนะคะ อยู่นำกัน อย่าไปหาสิเอาของเขาเขาค่ะ เขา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 บ่ให้แม่นเฮาได้มาเฮาก็ตายไปเฮาก็เอาไปบ่ได้คือเก่าดอกว่า แต่ว่าคันเขาให้ก็ดีใจไปดีใจนำการให้เขาให้หมดซุคนล่ะค่ะ ผู้ชายที่เฮามาอยู่นำเขา แต่เขาสิให้เฮาในรูปแบบใดคันสิบอกว่าแม่น้อยเป็นแม่ที่ดีแม่น้อยเป็นแม่ที่ไม่ดี เพราะยังดูแลลูกได้ไม่เต็มที่ แต่เพียงแต่ว่าแม่น้อยพยายามเข้าใจลูก แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ลูกเป็นในทุกสิ่งทุกอย่าง มันยังมีปัญหายังมีอีกหลายอย่างที่แม่ทุกคนแหละ เหตุผลของแต่ละคนมันก็มีของแต่ละคนไม่จำเป็นต้องออกมานั่งอธิบายเนาะแม่น้อยก็พยายามเฮ็ดในพยายามสานฝันให้ลูกถึงไม่มากไม่มายก็ก็พยายามสานฝันให้เขาอยู่พยายามเก็บกำให้เขาอยู่นะคะ เก็บกำค่ะทุกมื้อนี้ก็เก็บกำเก็บกำทุกเดือนแบ่งแบ่งซุเดือนนะคะ อันใดให้ลูก อันใดให้เจ้าของ อันใดว่าได้กันตายเจ้าของยามหาบ่มีพ่อใหญ่แล้วข้อยก็บ่มีเรือนสิอยู่ข้อยก็บ่มีคนสิเลี้ยงข้อย ในตอนนั้นรัฐบาลก็สิจักสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ล่ะ ระเบียบอิหยังก็อาจสิเปลี่ยนแปลงไปแม่นบ่ก็ต้องมีเงินไว้จะเช่าเรือนเช่าซานอยู่หรือบ่ซั้นก็ซั่วสิหาผู้ชายใหม่เอาเว้าง่ายๆคันข้อยเฒ่าปานนั้นแล้วก็จักสิมีผู้ใดเอาข้อยไปเลี้ยงบ่บุพี่น้องข้อยคิดไว้ก่อนอยู่ในอนาคตอยู่ แต่ว่าสิกลับไปอยู่เมืองไทยจักข้อยสิกลับไปเฮ็ดเอาหยังข้อยเฒ่าแล้วคันข้อยฮอดปานนั้นแล้วข้อยก็เฒ่ากว่านี้แล้ว กลับไปเมืองไทยก็บ่มีแนวสิเฮ็ดแล้วเฒ่าปานนี้ล่ะฮอดปานนั้นก็สิห้าสิบหกสิบแล้วติเนาะคันบุญยังว่าก็ห้าสิบกว่าแล้วไปมีผู้เอาข้อยไปเลี้ยงบ่ล่ะฝรั่ง เพื่อสิหาผู้ใจดีเอาข้อยไปเลี้ยงได้ใหม่ข้อยก็สิ ในใจคิดว่าคือสิบ่กลับดอกไปอยู่เมืองไทยเพราะว่า ก็สิให้ลูกอยู่ไปเพราะว่า ลูกเขาหาได้ก็ให้เขาได้ซื้ออยู่ซื้อกินเขาไปบ่ไปเป็นภาระให้เขา เจ้าของอยู่นี่ก็สิ บืนไปละหาไปแล้วมันสิได้ล่ะว่าติมันบ่ได้ก็ให้มันรู้ไปก็สิหมุนอยู่จั่งซี้ล่ะไปไปเฒ่าแล้ว อยู่ไป รัฐบาลจะเลี้ยงข้อยบ่เลี้ยงข้อยบ่จักละยามนั้น ฮอดมื้อพู้นจั่งว่า บ่ได้อีหลีบ่มีอีหลีมันก็สิจำเป็นเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนแหละฮอดเวลาซะก่อนจั่งว่า เนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เอาบ่อยากคิดถามว่าอั่นบ่คิดบ่วางแผนอนาคตบ่มันคิดมันวางแผนอนาคตไว้หมดแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นไปมันบ่สามารถสิเว้าหรือคาดเดาสิ่งที่มันสิเกิดขึ้นข้างหน้าได้นะคะ ของพวกนี้มันเว้าบ่ได้ดอก แต่บ่ได้หยังจากพ่อใหญ่แน่ๆบอกไว้ก่อน แต่ข้อยก็บ่มายเพราะข้อยบ่ได้มาหาช่วยเพิ่น เพิ่นให้ก็คือเพิ่นให้เพราะว่าเพิ่นได้ให้ข้อยตั้งแต่ตอนข้อยเริ่มต้นมาแล้วตั้งแต่ข้อยมาใหม่ใหม่แล้วจนกระทั่งซุมื้อนี้เพิ่นก็ให้อยู่ให้กินให้หม้องหลับหม้องนอนมึงอยากกินหยังมึงอยากเล่นหยังมึงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้อิสระแม่ไหย่น้อยแม่ไหย่น้อยก็เอาละ ปัญหาแม่น้อยไปหาผู้ชายใหม่เคยหาบ่เคยเคยหาเคยไปบ่ไป แต่ว่าไปแล้วเลือกแล้ว โอ้เบิ่งแล้วมันก็บ่เป็นตาพี่น้องเอ้ย ข้อยมาเทียบเบิ่งแล้วก็ อยู่นำพ่อใหญ่กูก็บ่ได้สิต้องไปลำบากปานนั้น เอาผู้ใหม่ก็สิต้องไปนั่งเฝ้านั่ง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ดูแลโอ้เทิงมันสิมานอนนำเราเอ้อเทิงสิซักผ้าซักแพรเทิงสิโอ้สารพัดสารอย่าง ซ้ำบ่หนำเขาคันเขามีลูกติดลูกยังน้อยอยู่ก็แม่นได้เลี้ยงนำเขาอีกโอ๊ยบ่เอาดอกข้อยเลยตัดสินใจหึบ่ไปอยู่ เคย เคยเฮ็ด เคยสานฝันเคยหาผู้ชายใหม่เคย บ่ตั๋วบ่อาย บอกตรงตรง บอกอีหลีจากใจนี่ล่ะ มี ผู้มันเลิกกับเมียมาแล้ว บ่มีลูก นี่ก็ใหญ่แล้วก็มันก็สิบ่ต่างกับพ่อใหญ่มันอยู่ผู้เดียวก็สิแม่นอยู่แต่ว่ากูไปกูก็สิได้ส่ำกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะคิดเบิ่ง ผู้อายุไล่กันกับแม่ไหย่น้อยนี่ก็มี กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ แต่ว่า มึงก็มีลูกอีกล่ะ ลูกมึงก็ใหญ่แหน่บ่ทันได้ใหญ่แหน่บาดลูกมึงก็สองอาทิตย์มาอยู่นำมึงเทื่อหนึ่งกูก็คงสิมานั่งเลี้ยงลูกให้มึงอยู่หั้นโอ้กูบ่เอาดอกกูเบิ่งแล้วกูเฒ่าแล้วแต่ลูกกูกูก็บ่ได้เลี้ยงอยู่ อย่าหัวหามันซะแล้วก็ได้คิดไปแต่เท่าใดยาฮีแม่มันคิดว่าคิดให้เจ้าของหั้นนะยาฮีแม่มันไปกูอยู่นี่ก็บ่มีผู้บังคับก็กูไปอยู่หั้นกูบ่เฮ็ดเขาสิเป็นจั่งใดอยู่นี่อยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยากทำความสะอาดก็เฮ็ดผ้าพ่อใหญ่ก็เป็นผู้ซักเราเป็นผู้รีดเออขยะพ่อใหญ่เป็นผู้ถิ้มเราเฮ็ดกับข้าวใส่ตู้ไว้แล้วก็แล้วอยากกินยามใดก็บ่ต้องมานั่งรอมานั่งท่ากันเอามึงสิกินมึงก็กินมึงบ่กินมึงก็นอนไปบ่ได้ยากอ้าวอยากเล่นเน็ตก็เล่นไปมึงอยากนอนเช้ามึงก็นอนไปเออข้อยเลยมาเปรียบเทียบแล้วสร้างหามันเราบ่ได้ให้หยังข้อยแต่เลาให้ความสุขข้อยได้อยู่ได้จั่งซี้ข้อยก็เก็บเอาบาทหนึ่งสลึงหนึ่งข้อยก็ค่อยแยกค่อยเก็บเอาก็บ่มีงานเฮ็ดตอนนี้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าใจข้อยก็อยากพักผ่อนเพราะว่าข้อยผ่านมรสุมมาหลายอย่างแล้วเคยมาบ่ซุอย่างซุแนวแล้วแล้วก็ร่างกายข้อยก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดข้อยก็อยากสิพักผ่อนอยากใช้ชีวิตจั่งซี้ไปก่อนข้อยรู้จักประหยัดกินประหยัดใช้พี่น้องเอ้ยพี่แม่ไหย่น้อยน่ะรู้จักประหยัดกินประหยัดใช้มันก็บ่บ่ปานใดดอกเห็นเห็นแม่น้อยไปเที่ยวไปหยังจั่งซี้ก็ไปอยู่มันก็เป็นเงินเก็บในส่วนที่เจ้าของแบ่งไว้แต่ละเดือนเนาะก็รู้จักว่าเออเดือนนี้ไปหลายแล้วก็หยุดอืมก็ก็ยังแบ่งก็ยังแบ่งส่วนแต่ละเดือนสะสมไว้อยู่บ่ได้ว่าใช้แบบลืมตัวหลายคนพี่น้องว่าคือบ่ไปซื้อผักไทยมากินให้เบิ่งแหน่แม่น้อยเลยว่าผักไทยมันแพงค่ะแม่น้อยก็อยากกินแต่แม่น้อยก็ซื้ออยู่แต่บ่ได้ซื้อบ่อยบ่ค่อยสิได้ซื้อบ่อยดอกผักไทยแต่ก่อนน่ะซื้อบ่อยอยู่แล้วตอนหลังๆมามานั่งคิดเบิ่งว่าป๊าดเดือนเดือนหนึ่งเฉพาะค่าผักนั่นสามารถซื้อกับข้าวมากินสองคนผัวเมียได้เป็นเกือบสองอาทิตย์เพราะว่าบ้านแม่น้อยมันก็ประหยัดเนาะกินประหยัดอยู่ประหยัดบ่ได้ว่าโอเวอร์อิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าก็พยายามเน้นเอาอาหารเน้นเอาผักร้านฝรั่งแต่ว่าผักร้านฝรั่งก็มีคือเหมือนเมืองไทยแหละแต่ว่าผักบางอย่างแม่น้อยมักบางอย่างแม่น้อยบ่มักแม่น้อยก็บ่กินก็สิเห็นแม่น้อยกินซ้ำซ้ำก็ซ่างแม่น้อยกินว่ากินให้เจ้าของหายอยากก็คือจบเนาะก็นี่แหละหนึ่งเรื่องราวบ่มีหยังสิบอกเว้าพี่น้องมีแต่ความรักและความจริงใจให้พี่น้องเสมอมาและตลอดไปนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ